จุดต่อไปนะคะ จุดที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ได้มาจากไหนนะคะ ต่อไปนะคะ ให้เราแบ่งเส้น หนึ่งถึงสิบ ออกเป็นสามส่วนนะคะ แบ่ง หนึ่งถึงสิบ ออกเป็นสามส่วน ลองวัดดูซิ เราจะหาจุดที่สิบสองนะ โดยการแบ่งเส้น สิบ ถึง หนึ่งถึงสิบ นี่ออกเป็นสามส่วน อ่ะ เราวัดก่อนได้ สิบสอง เซน สิบสอง หารสาม ก็คือ สาม สี่ สิบสอง ประมาณสี่นะคะ นะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เราแบ่งตรงนี้ออกเป็นสามส่วน เสร็จแล้วก็ตีฉากขึ้นนะคะ ตีฉากกับเส้นที่เราตีไว้นะคะ เส้นที่หนึ่งกับถึงที่ตีฉากขึ้นประมาณ หนึ่งจุดสาม เป็นจุดที่สิบสอง นะคะ จุดที่สิบสาม ให้แบ่ง เก้าถึงสิบเอ็ด ออกเป็นสามส่วน อ่ะ ตรงนี้วัดได้ สิบเอ็ด นะคะ สิบเอ็ด หารสาม ก็อยู่ประมาณเท่าไหร่คะ สามกว่านิดๆ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ สามเซนกว่าๆนะ ตรงนี้แบ่งให้ได้เป็นไงคะ สามส่วนเหมือนกัน เสร็จแล้วก็ตีฉากออก ประมาณนะคะ หนึ่งจุดสาม เหมือนกัน เป็นจุดที่สิบสามนะคะ ต่อไปจุดที่สิบสี่นะคะ จุดที่สิบสี่ ให้แบ่ง สิบถึงสิบเอ็ด ออกเป็นสามส่วนเหมือนกัน อ่า นี่ได้สิบสองครึ่งก็ประมาณสี่กับอีกขีดหนึ่งประมาณนี้นะคะ แล้วก็แบ่งตัวนี้ออกเป็นสามส่วนเหมือนกัน ตัวนี้เป็นจุดที่สิบสี่ ตีฉากออกประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึงสองเซนนะคะ เป็นจุดที่สิบสี่ ต่อไปนะคะ จุดที่สิบห้า ให้แบ่ง เก้าถึงสิบเอ็ด ออกเป็นสามส่วนเหมือนกันนะคะ อันนี้ครูวัดได้สิบสี่เซน หารสามก็อยู่ประมาณ สี่จุดสี่กว่านะคะ สี่กว่าจุดจุดห้าประมาณนี้นะคะ เป็นจุดที่สิบห้า เราก็วัดออกมานะคะ ประมาณ ตีฉากออกประมาณ หนึ่งจุดห้า ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถึงหนึ่งเซนนะคะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถึงหนึ่งเซนนะคะ หนึ่งเซนก็ได้นะคะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถึงหนึ่งเซนนะคะ เป็นจุดที่สิบห้า อ่ะ ตรงนี้เราก็แบ่งเป็นสามส่วนเหมือนกันนะคะ จะสังเกตว่าเส้นสี่เหลี่ยมคางหมูที่เราได้ออกมาเนี่ยเอามาแบ่งเป็นสามส่วน ทุกเส้น แบ่งเป็นสามส่วนนะคะกำหนดจุดที่สิบสอง ที่เส้นแรกก็คือสิบถึงเนี่ยสิบถึงสิบเนี่ยตีฉากขึ้นไปนะคะประมาณ หนึ่งจุดสาม จุดที่สิบสามแบ่งห้าไอ้แบ่งเก้ากับหนึ่งเป็นสามส่วนตีฉากออกไปเป็น หนึ่งจุดสาม เป็นจุดที่สิบสาม จุดที่สิบสี่แบ่งสิบถึงสิบเอ็ดออกเป็นสามส่วนนะคะ วัดส่วนสุดท้ายลงมาเป็นจุดที่สิบสี่ประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึงสองเซน แล้วก็จุดที่ เก้า จุดที่สิบห้าแบ่ง เก้าถึงสิบเอ็ดออกเป็นสามส่วนเหมือนกันนะคะ แล้วก็วัดลงมา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถึงหนึ่งเซน นะ โอเค เสร็จแล้ว